สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคาร์นะครับ วันนี้นะครับรถที่ผมจะมารีวิวเป็นรถทรงสไตล์ผู้บริหารนะครับ เป็นเจ้า Toyota Camry สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบแปด คันนี้เลยนะครับ อ่า ออปชั่นของเขานะครับ ภายนอกนะครับ เรามาเริ่มจากตัวไฟนะครับ ไฟหน้าของเขานะครับ จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับ แถมมาด้วยกระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับ ยังมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้อีกด้วยนะครับ อ่า ถัดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวล้อกันนะครับ ครับ ในส่วนของล้อนะครับ จะเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ ขนาด สิบหก นิ้ว มาพร้อมกับตัวยาง Bridgestone นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แบบนี้เลยนะครับ อ่า ถัดมานะครับ ด้วยความสะดวกสบายอย่างแรกของเจ้า Toyota Camry สองจุดศูนย์ G คันนี้นะครับ มีกุญแจรีโมทนะครับ Immobilizer นะครับ อ่า และยังมีระบบ Smart Keyless Entry นะครับ เพียงแค่เรานะครับ ยื่นมือเข้าไปนะครับ สามารถปลดล็อกรถได้แล้วนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แต่ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในของเจ้า Toyota Camry คันนี้กันนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ เบาะนะครับ จะเป็นเบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับได้แปดทิศทางนะครับ อ่า แบบนี้เลยนะครับ ยังมีปุ่มด้านหลังนะครับ Lumbar Support มาให้อีกด้วยนะครับ อ่า โอเคนะครับ ถัดมานะครับ ด้วยความสะดวกสบายอย่างที่สองนะครับ ของเจ้า Toyota Camry คันนี้นะครับ เพียงแค่เราเหยียบเบรกนะครับ แล้วกดปุ่ม Push Start นะครับ ก็สามารถ start รถได้แล้วนะครับ อ่า แบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับ ในส่วนของเลขไมล์นะครับ Toyota Camry คันนี้ครับ เลขไมล์อยู่ที่แสนกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ แสนเก้าพันกว่ากิโลนะครับ อ่า ในส่วนของทางด้านขวานะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ จะเป็นระบบออปชันของเขานะครับ จะมีระบบ Parking Sensor นะครับ Blind Spot Monitoring นะครับ หรือแม้แต่ระบบการลื่นไถลนะครับ อ่า อยู่ฝั่งนี้เลย ในส่วนของกระจกพับข้างนะครับ กระจกพับข้างของเขาก็จะเป็นกระจกพับข้างแบบไฟฟ้านะครับ อ่า นี่นะครับ ดูได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของระบบปรับอากาศนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยครับ ถัดมานะครับในส่วนของระบบปรับอากาศนะครับ จะเป็นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัตินะครับ อ่า แยก Dual Zone นะครับ อ่า สามารถปรับได้นะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ แยกได้อุณหภูมิแยกได้นะครับ มาพร้อมกับจอแสดงผลดิจิตอลนะครับ อ่า แบบนี้เลยนะครับ ถัดขึ้นมานะครับในส่วนของเครื่องเสียงนะครับจะเป็นเครื่องเสียง ซี ดี นะครับรองรับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ อ่า แบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยของเขาจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับได้จากตรงพวงมาลัยเลยเปลี่ยนคลื่นวิทยุก็ได้นะครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับ รถคันนี้นะครับยังมีระบบควบคุมความเร็วนะครับอย่าง Cruise Control มาให้อีกด้วยนะครับ อ่าอยู่ตรงนี้เลยนะครับ สามารถควบคุมความเร็วตามความแปรผันรถคันข้างหน้าได้นะครับจากตรงนี้เลย อ่าในส่วนของตัวเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ อ่า เห็นไหมนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้เนาะ อ่า ส่วนรถคันนี้นะครับยังมีม่านบังแดดนะครับ Rearing Sunset นะครับแถมมาให้ด้วยนะครับ อ่ารถคันนี้ครับยังมีระบบ Wireless Charger นะครับเรานะครับสามารถชาร์จแบตได้นะครับเพียงแค่วางโทรศัพท์นะครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวทีนี้เราไปดูส่วนของห้องผู้โดยสารกันนะครับว่าจะกว้างขวางขนาดไหนนะครับไปดูกันเลยครับ อ่านี่นะครับคือในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับจะเห็นได้ว่ากว้างมากนะครับมีพื้นที่ให้ใช้สอยนะครับเยอะพอสมควรเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับยังมีแอร์ตอนหลังแถมมาให้อีกด้วยนะครับ อ่า ส่วนใครนะครับที่ถ้าเกิดร้อนมากๆนะครับยังมีม่านบังแดดนะครับมาให้อีกด้วยนะครับแบบนี้เลย อ่า สบายนะครับคันนี้ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันนะครับตามไปดูกันเลยครับ อ่าอันนี้คือในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะครับของเจ้า Toyota Camry คันนี้นะครับ กว้างมากนะครับสามารถใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะครับ อ่า แล้วคันนี้นะครับยังมี ยางอะไหล่นะครับ เครื่องมือนะครับแล้วก็แม่แรงมาให้อีกด้วยนะครับเรียกว่าให้มาครบเลยนะครับ อ่าทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเครื่องนะครับ อ่าอันนี้คือในส่วนของห้องเครื่องของเจ้า Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ จี เนาะ เครื่องยนต์นะครับ วี วี ที ไอ นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับรองรับเชื้อเพลิงเบนซินนะครับอ่า ซึ่งรถคันนี้นะครับทางเรานะครับรับประกันได้นะครับไม่มีการชนหนักไม่มีการจมน้ำนะครับสังเกตจากอะไรนะครับสติกเกอร์นะครับมีอยู่ครบนะครับ อ่า รูนะครับกลมทุกรูนะครับ แบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้า Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี คันนี้นะครับราคานะครับเราตั้งอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ทางเบอร์ตรงนี้เลยนะครับ อ่าและที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ หรือใครนะครับอยากให้ผมนะครับรีวิวรถคันอื่นนะครับรุ่นรุ่นอื่น สนใจสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และคลิปหน้านะครับ ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับรถคันไหนรถรุ่นอะไรนะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะครับ กับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคาร์สวัสดีครับ